สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี Big Survey ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเอาพระปิดตาจัมโบ้สองนะครับที่เหลืออีกสามลุ้นนะครับมา มาแบ่งให้ เอฟ ซี ในช่องนี้นะครับ มีอยู่สาม เหลืออยู่สาม สามองค์นะครับเพราะว่าลูกค้าปิดไปแล้ว นะครับที่เหลือนะครับ อันนี้ก็สามองค์นะครับรุ่นนี้นะสามองค์นะครับ อีกสามองค์นะครับ เป็นงานตะกรุดนะครับ นะองค์นี้เป็น ว่านนะครับ นี่ครับ เนื้อว่านนะครับด้านหน้าโรย โรยทองนะครับผม นะครับผงตะไบทองนะ แล้วก็ฝังตะกรุดนะครับ ฝังตะกรุดเงินนะครับฝังตะกรุดเงิน นะ ฝังตะกรุดเงินนะ สวยนะครับพระปิดตาจัมโบ้สองนะ หลวงปู่โต๊ะนะครับ อันนี้ นะฝังนะครับฝังตะกรุดเงินนะ องค์นี้ก็ฝังตะกรุดทองนะครับ ฝังตะกรุดนะอันนี้นะครับ นะตรงตรงแขนเลยนะเป็นเป็นทองคำแท้นะครับ ฝังตะกรุดทองคำนะ นี่นะครับ ฝังตะกรุดทองคำนะครับ นะองค์นี้นี่โรยเพชรหน้าทั่งนะครับผมสวยนะองค์นี้นี่สวยมากนะครับ เป็นรายการแรกๆนะฮะรายการต้นๆเลยนะ นะครับแล้วก็จะมีลุ้นนะครับลุ้นแบบซีนเดิมอีกนะครับสี่สิบสี่ลุ้นนะยังยังเหลือยังอยู่ครบนะครับ นะครับลุ้นซีนเดิมสี่สิบสี่ลุ้นนี่คือรายการนี้ ต้องลุ้นรายการเด็ดๆทั้งนั้นนะครับที่เหลือนะครับอันนี้ก็ฝังตะกรุดนะครับ นะครับองค์นี้นี่เป็นตะกรุดทองคำนะครับขออยู่ที่ ราคาสี่ร้อยห้าสิบนะครับ นะครับขอสี่ร้อยห้าสิบนะองค์นี้นะครับ นะครับเพราะสวยมากนะครับ นี่ครับ โรยเพชรหน้าทั่งนะครับโรยผงตะไบทอง นะครับ นะแล้วก็เป็นทองคำนะครับผม นะครับ เป็นงานทองคำนะครับ ต <coughs> รงแขนนะครับทองคำแท้นะ นะครับ องค์องค์นี้นี่เอา นะครับองค์นี้เอาร้อยสองเอาเอ่อ ร้อยห้าสิบพอนะครับผมนะขอร้อยห้าสิบพอนะ นะร้อยห้าสิบนะ ทักเข้ามาได้นะครับ องค์นี้ก็ ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับอันนี้เป็น เนื้อ ผง ใบลานนะครับ นะอันนี้คือมีใบรายการนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ รุ่นนี้มีใบรายการนะครับ ต้องดูนะครับ ต้องดูใบรายการนะครับ สามสามเนื้อนะฮะ ใครสนใจนะราคาที่บอกไว้เลยนะครับ นะอันนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบนะครับทองคำนะ อันนี้สององค์นี้ขอองค์ละร้อยห้าสิบนะครับแต่มีค่าส่งห้าสิบนะครับผมขอค่าส่งห้าสิบบาทนะ นะครับปิดหมดนี้ก็คุ้มเลยนะห้าสิบบาทนะครับค่าส่งนะครับ นะปิด <coughs> ปิดสามองค์เลยก็ค่าส่งห้าสิบบาทนะไปพร้อมกันเลยนะ อันนี้ก็เป็นใบรายการนะครับนะโซนดำนะครับโซนดำ นะครับโซนดำนี่นะครับก็เป็น ผงใบลานนะครับเนื้อผงใบลานนะครับ นะโซนเหลืองก็เนื้อเกสรนะครับ นะน้ำตาลนะครับโซนน้ำตาลอีกองค์หนึ่งนะครับโซนน้ำตาลนะครับฝังตะกรุดทองคำนะครับ โซนเขียวโซน ขาวนะ <coughs> ถ้าโซนขาวนี่เป็นโซนเป็นผงงาช้างนะครับ นะครับอันนี้เป็นผงงาช้างนะครับ นะครับ นะ โซนน้ำตาลนะครับโซนน้ำตาลนี่เป็น เนื้อชั้นมากนะครับ เนี่ยเนื้อชั้นมากนะฝังตะกรุดทองคำด้วยนะครับ เนี่ยสุดยอดนะครับมวลสารนะหลวงปู่โต๊ะ นะปลุกเสกห้าวาระนะครับรุ่นนี้ จัมโบ้สองนะครับเหลือแค่นี้นะครับใครที่สนใจก็ สอบถามมาได้นะ นะครับ ขอค่าส่งห้าสิบบาทนะเพราะรายการนี้คือ ต้องบอกว่าเด็ดๆทั้งนั้นนะครับที่เหลืออยู่นะครับ นะเหลือสามองค์สุดท้ายนะสำหรับที่ ลุ้นแล้วนะครับที่ ที่เปิดมาอย่างนี้นะครับ นะแต่ว่าที่ ซีนเดิมๆเลยนะครับซีนเดิมๆก็ยังเหลืออยู่เยอะนะครับเหลืออยู่สี่สิบสี่ลุ้นนะครับไปลุ้นเอานะครับซีนซีนเดิมนะ องค์ละร้อยห้าสิบนะครับสำหรับซีนเดิมนะยังไม่ได้แกะซีนนะยังไม่รู้เนื้อนะว่าด้านในเป็นเนื้ออะไรนะครับ ไปลุ้นเอาเองนะครับไปลุ้นเอาเองนะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่เข้ามารับชมนะครับ ก็สอบถามมาได้นะผมทิ้งข้อ ข้อมูลนะครับในการติดต่อไว้ให้นะ นะครับใครเข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับตอนนี้คนดูก็อยู่ที่น่าจะประมาณ หกร้อยนะครับหกร้อยสามสิบประมาณนี้นะ คนติดตามนะกดฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะ นะครับสามองค์นะครับ ที่แกะรุ่นแล้วนะครับนะ